ว้าว หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ได้แล้ว เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูผัดดอกหอมใส่ตับหมูนะคะ นี่ค่ะ หอมๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดดอกหอมใส่ตับกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไป กระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมแล้วนะคะ ใส่ตับสดลงไปเลยค่ะ พอตับเริ่มสุกนะคะ ใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดอกหอมลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่ ซอสหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ตาลนิดนึง แป้งนัวค่ะ รสดีค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ รอเดือดค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปจัดเสิร์ฟใส่จานพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานได้เลยค่ะ ว้าว หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ได้แล้ว เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นี่ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูผัดดอกหอมใส่ตับหมูนะคะ นี่ค่ะ หอมๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำตามได้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ